จะนำเสนอ เอาไปแล้วไปแล้ว ชอบมาชอบมาชอบมา ยัง
อยากกิน
อยากกินยัง <laughs> บดอยากกินยัง
เอออยากกิน
กินยัง
ตำบักหุ่ง
แต่ว่า เป็นศูนย์ เออเห็นสนะลูกเออมันสิยาวเขากระพัน ค่อยๆอ้าปากกินแต่แบบนี้ บอกว่าอย่าอ้าปากเง่าอย่าแลบลิ้นเง่าว่าเป็นผู้หญิงผู้หญานี่
โอ้ยยายเอ้ย ยาย
ฮะ
ยามนั้นละบอกหลานว่า เวลากินตำบักหุ่งนั่นแหละอย่าแลบลิ้นยาวบัดเจ้าของแลบลิ้นคือปอบ
เส้นกระปุนมันยาว ขอโทษ
มาตบกูเบิ่งนะกูตบฟันใส่นะคะ
หัวใจอ้ายสั่น บ่ฮู้คือกัน หรือเป็นสวรรค์ส่งมา
ไปดีกว่า ไม่มาอยู่ น้ำตา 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 แล้วแล้วแล้ว ไปโอนหัวผู้สาวอีกแล้วมื้อนี้
แถวที่ดาฟ้าที่ท้องพะนะ
ผู้ใด
ไม่ยิงตั้งให้กูอยู่แถวที่ดาฟ้าที่ท้อง เอ้ยไปเบิ่งหน้าให้ มาตบกูเบิ่งนะกูตบฟันใส่นะคะ
มันตะญาติ
แต่แต่เด้อแต่สิ นางเอก สมโอสมเอ้ย หาเห็ดเขา
วันได้เฮ็ดอิหยังอยู่
กูเฮ็ดกับเพิ่
เขาแบบแกต้องตังเนี่ย
เฮ้ย
เกม
สาวสมโอ
เด็กสาวโอ้บักแตงโม อำลึดอมลึด ส้มโอโอ้มักแตงโม โอ้มักแตงโม มาใหญ่เกิน
อะไรใหญ่ไปถึง
ปอดบวม
มึงล้มกูแล้ว
เฮ้ยอันนี้ชาวธิดาเขาไม่มีนม
อันนี้มึงจักกูใจว่ากู อันนี้ก็อารมณ์ดีแท้
มีแต่หัว
กูต้องให้ก็แล้วกัน
เพราะว่า บายไปอีแฟบรวดเพราะว่า
แต่ว่าสมองมีติ
เพราะว่าชุดชุดแพรวธิดาเนี่ยก็คือได้ได้ตัดใหม่ได้ตัดใหม่ตลอดเพราะว่าเพราะว่าอย่างตีเพราะว่ากล้องกล้องน้ำมันหด
หดลงหดลงโอ้
เพราะแพรวธิดาเขาไม่มีเต้าไง
บังกอบนี่มึงหุบปาก อีเวนเอ้ย
เขาเขาว่ามีเต้าไง เขาก็เลยได้ตัดชุดใหม่ตลอดเพราะว่าชุดมันหด ชุด แต่ละฤดูกาลเขามีความห่อนทั้งห่อนทั้งหนาวมันบ่ล่ะทั้งถือฝนแต่ละเทือ
มันหวานนุ่มหนุ่มมามี
ต้องต้องต้อง
มันก็มีอยู่นี่แหละละ
เนี่ยชุดเนี้ย จะจะจะไม่ได้ใส่แล้วนะ
เออ
เนี่ยมันเริ่มหดแล้วเพราะว่า ไม่มีเต้าแล้วเพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าทรงมันเสียแล้วว่า
ห้องน้ำหมด
เออ
ศูนย์
หดแล้ว
เปลี่ยนกันปะ
ศูนย์หยังพระธิดาป่าสีทอง
แล้วจะด่าป่ะที่ ศูนย์ จริงตั้งสายายพระธิดาเด้อ แต่บอกไอ้หนุ่มเด้อเปลี่ยนสายาไปแล้ว
โอเคมา
นางเอกสาวราชดาฟ้าแพรวธิดาฟ้าสีทอง
เออบุ้มเลยบัด
เออ บึ้มมั่มเลยมันนี่ไม่ถึงฝนตกบ่บึ้มบึ้มมันนี่
จะมาจะมาจะมา